ครับผม
ตอนนี้กำลังจะไปทำบุญนะครับผมไปวัดนะครับผมขากลับนะครับ
ใช
ใช
ผม่
่
ไปวัดอะไรรู้ไหมครับผม
วัดอะไรครับ
วัดดูยูมีน
<laughs> คือว่าเรากำลังจะไปวัดกัน
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยโลไม่ได้เปิดเผยโลไม่ได้ no
วัดที่มี
โอ้
real time no real time
อ๋อขอโทษทีไม่ใช่วัดดูยูมีนนะครับผม
เอาเป็นวัดอะไรวัดอะไร
อ่า
เป็นวัดสายตาประกอบแว่นนะครับผมช่วงนี้สายตาไม่ค่อยดีนะครับ
เออ เออ
อืม
เขาเรียกว่าทำบุญต้อนรับปีใหม่ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีและร่ำรวย
อ๋อ อืมก็ลองไปเลยสิวัดปะล่ะอ่ะ
วัดปะล่ะเออ
วัดปะล่ะว่าดวงนี้ของปีนี้จะเป็นยังไง
คือทุกคนครับผมทริปนี้คือผมรู้สึกอาภัพมากเลยเพราะว่าผมรู้สึกอาภัพมากเลยเพราะว่าปกติเนี่ยผมเนี่ยก็จะนั่งกับภูวินใช่ไหมภูวินไปรับไปส่งใช่ไหมผมก็จะได้นั่งหน้าตลอดเลย
อ้าว
แต่ทั้งทริปนี้เนี่ยกูได้นั่งหลังอย่างเดียวเลย
โฟน
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
กูไม่ได้นั่งหน้าได้ดูวิวเลยแม่ง แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับให้เขาได้
เอาไป ปอนไปนั่งหลังไป
แต่ว่าให้เขา
เอ้ยนั่งเออเอ้ยเอาน้องชายมา
โฟนงอแงแล้ว
ได้สวีทกันนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งหน้ามาเออ
วินี่คาเฟ่อะไรอันนี้สวยอะ
เฮ้ยอยาก
เฮ้ยอยากแวะ
ผมนี่อยากกินกาแฟเลยฮะ
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนเดี๋ยว
มาพักก่อน
เออแวะ
กลับมาแวะเดี๋ยวกลับมาแวะ
เออ
คาเฟ่ดีกว่า
เออ นะครับผมแล้วก็ใช่เช้าเช้าแบบนี้
โอ้
แน่นอนนะครับ
แน่นอนว่าครับ
กูเพิ่งตื่น
นี่
กูเพิ่งตื่นดีแล้ว
จะบอกว่าไม่ว่าไปกี่ทริปก็คือตื่นคนสุดท้ายตลอด
เฮ้ย
ตื่นสายมาก
มีตัวละครลับอ่ะตัวคือใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เออคนนี้ใครอ่ะ
คนนี้ใครคนนี้
เฮ้ยนั่งอยู่หลังรถใครวะ
อันนี้ใครครับ
อันนี้ใครวะ
ทักทายประชาชนหน่อยเลย
โอเคครับ
เฮ้ย
โสดปะเนี่ยโสดปะครับเนี่ย
นี่ สอนมาดีสอนมาด
โสดีปะครับเนี่ย สงสัยจะไม่โสด
อึกอัก อึกอัก
สงสัยจะไม่โสด
นั่นแหละ
โสดโสดครับโสดครับจีบได้ครับจีบได้ครับ
นี่ เออจีบได้อะ
ไม่ใช่ดาวินนะกูเนี่ยแหละจีบได้ทักมาได้นะครับ
เออ
DM ได้ครับ
เฮ้ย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 
ผมก็โสดเหมือนกันครับจีบได้นะครับ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากเกทับสิเฮ้ย
เอออยากเกย์ทับอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่แค่เพราะว่าอยากพาน้องมาไอ้นี่ใช่ไหมอยากพาน้องมา
เอออยากพาน้องมาพักผ่อนนี่
อ๋อพาน้องมาพักผ่อน
เออ
ฟังขึ้นไหมโฟร์
ไม่ขึ้นเรามาแต่งกลอนกันดีกว่านะ
ไม่คือ
ไม่
ครับผม
มาครับมา
ขึ้นเท่าไหร่
แต่งกลอนให้เดี๋ยวผมจะแต่งกลอนให้พี่ชายผมมันภูวินก่อนนะ
ครับผม
อืม
ถึงภูวิน ในวันนี้ภูวินเป็นคนขับ
อ่า
อืม
ขับรถเนาะ
ใช่ กว่าจะหลับเมื่อคืนก็ตี